ในกรณีที่อาจารย์ต้องการจัดทำ E-book เพื่อใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอน ให้อาจารย์เตรียมสื่อที่เป็นไฟล์ PDF แล้วเข้าไปที่ anyflip.com ทำการ Sign in ด้วยอีเมลอะไรก็ได้ หลังจากที่เข้ามาแล้ว MyFlip คือกล่องเก็บหนังสือ ส่วน My Bookcase ก็คือชั้นวางหนังสือ การสร้างกล่องวางหนังสือ ให้อาจารย์คลิกเครื่องหมายบวก คลิกที่กล่องเก็บหนังสือที่ได้ทำการสร้างขึ้น คลิก Add New Book คลิก Upload Your PDF เลือก PDF ที่ต้องการอัปโหลด หมายเหตุ PDF ต้องไม่เกิน 150 MB อาจารย์สามารถตั้งชื่อ E-book หรือใส่รายละเอียดได้ ระบบจะทำการแปลงไฟล์เป็น E-book ให้อาจารย์สังเกตที่ Allow Reader to download PDF ถ้าอาจารย์ติ๊ก แปลว่าสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อย ให้คลิก Save and Close หลังจากนั้นให้ทำการ Copy Link ไปที่ Microsoft Teams เลือกคลาสเรียน คลิกเครื่องหมายบวก เลือกเว็บไซต์ ตั้งชื่อ วางลิงก์ คลิก Save เพียงเท่านี้ E-book ก็จะอยู่ในคลาสเรียนเรียบร้อยแล้ว หากอาจารย์ต้องการวางทั้งชั้นหนังสือ ให้อาจารย์คลิกเลือก My Bookcase ทำการ Copy Link ไปที่ Microsoft Teams คลิกเครื่องหมายบวก คลิกเว็บไซต์ ตั้งชื่อ วางลิงก์ คลิก Save เพียงเท่านี้อาจารย์ก็ได้ชั้นวางหนังสือของ E-book เรียบร้อยแล้ว หากอาจารย์หรือนักศึกษาท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Teams สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Official สำนักวิทยบริการ RUS เพจ Facebook สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ